ครับมาทำคลิปจุดทดสอบตะเกียง Col-max cloeman 4 ภาษาของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าที่เขาส่งมาไม่มีเกจวัดลมกับสูบ อันนี้ผมเอาใส่เองนะครับ แต่ว่าระบบลม test เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ทำการจุดทดสอบระบบลมนะครับ หัวในนี่ก็ไม่ใช่ของมัน แต่ตั้งให้ใช้งานได้แล้วล่ะครับ จุดครับ ตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลมครับทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อน ในถังเนี่ยเราเติมน้ำมันก๊าซ 100% นะครับ 1 ขวดเบียร์คือเต็มคอขวดเบียร์เลยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ปิดฝาให้แน่นครับ ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น เหตุผลเพราะว่าเป็นตะเกียงระบบลมอะครับ เพราะฉะนั้น ลมต้องไม่รั่วครับ พอเราจุดไฟเผาไส้มันก็จะดำจนดำไปทั้งลูกเลยนะครับ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มขาวครับ พอขาวก็จะเริ่มขาวไปทั้งลูกเลย การจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ เราจะ ต้องให้หลักมันร้อนเต็มที่ก่อนครับ เราถึงจะเริ่มปั๊มลมครับ เราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับไม่ต้องรีบครับ ใจเย็นๆอย่างเดียวครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ พอแอลกอฮอล์ลดลงแล้วก็เติม ช่วงที่สอง ส่งเป็น สาย ตัวหลักร้อนเราก็เริ่มสูบลมครับ สูบลมครับ50 ทีก็ได้ครับนี่นะครับ แป้นบิดเนี่ยอยู่ 12 นาฬิกาเข็มขึ้นนะครับอยู่ในตำแหน่งปิดเราจะหมุนขวาครับไป 90 องศา1 quarter ครับเพื่อเปิดนะครับเสียงลมจะเดินแล้วก็ตะเกียงก็จะติดเลยครับนี่นะครับเราก็หมุนขวาครับ นี่ฮะเสียงลมเดินแล้วตะเกียงติดแล้วครับ นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้ครับแล้วเราก็เพิ่มลมนะครับ นะครับจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอเราจุดตะเกียงเนี่ยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเราดูที่แสงสุกนะครับถ้าสุกกลมเต็มลูกแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ เนี่ยครับตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ นี่ฮะเอาหัวนอกใส่ เห็นไหมครับ แสงก็ไม่ดรอปใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตะเกียงเหมือนกันคือจะมีประโยชน์บ้างสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ